Your screening is starting.
โรงพยาบาลสวนปรุงโดยกลุ่มงานวิกฤตสุขภาพจิต หรือ เอ็ม แคท จัดทีมสหวิชาชีพลงพื้นที่เชิงรุก บริการประเมินสุขภาพใจ และภาวะสมดุลกายใจ ด้วยเครื่อง Bio feedback เสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ ปรับเปลี่ยน mindset ด้านบวก
ค่ะสำหรับเครื่อง Bio feedback หรือว่าเครื่องวัดอัตราความแปรปรวนของการเต้นของหัวใจนะคะ มีหลักการทำงานโดยเราจะใช้ตัว finger probe นะคะ เป็นลักษณะหนีบปลายนิ้วค่ะทำงานผ่านแสงอินฟราเรดนะคะ ตรงนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีนะคะ แล้วใน สาม นาทีนี้กับเครื่อง Bio feedback เราจะทราบอะไรบ้างนะคะ มันจะทราบอยู่ สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ภาวะความเครียดของร่างกายที่ตอบสนองต่อจิตใจในห้วงเวลานั้นนะคะ ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงเรื่องของการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ ก็แบ่งเป็นซิมพาเทติกนะคะทำงานที่เวลาที่เราคนเราตึงเครียดค่อนข้างมาก แล้วก็อีกส่วนก็เป็นเรื่องของพาราซิมพาเทติกจะทำงานเวลาที่ร่างกายของเราผ่อนคลายค่อนข้างมาก ซึ่งสามนาทีนี้จะทำให้เราทราบว่าณช่วงเวลานี้ค่ะ เรามีความตึงเครียด ทางร่างกายที่ตอบสนองต่อจิตใจเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ควรจะเพิ่มหรือควรจะลดอะไรบ้างนะคะ อีกส่วนที่เราจะทราบจากเครื่อง Bio feedback ก็คือ เรื่องของคุณภาพหลอดเลือด หรือว่าการไหลเวียนเลือดในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นอยู่เจ็ดเลเวลหรือว่า เจ็ด ระดับนะคะ เริ่มตั้งแต่ถ้าหรือว่าตรวจประเมินออกมาแล้วเราอยู่ในเลเวลที่หนึ่งหรือว่าระดับที่หนึ่งแสดงว่าโอ้คุณภาพหลอดเลือดของเราสุดยอดมากๆเลย จนไปถึงเลเวลที่เจ็ดนะคะ ก็คืออาจจะเริ่มมีภาวะเสื่อมบางอย่างของสุขภาพหลอดเลือดหรือว่าคุณภาพการไหลเวียนของเลือดนะคะ แล้วก็ การทราบทั้งเรื่องของความเครียดทางร่างกายที่มีผลจากจิตใจ ภาวะความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นจากการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติอย่างหนัก รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพหลอดเลือด หรือว่าการไหลเวียนคุณภาพหลอดเลือดโดยรวม ก็จะทำให้เราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มาดูแลตัวเองทั้งเรื่องของสุขภาพกายที่จะแข็งแรงขึ้น แล้วก็นำไปสู่เรื่องของสุขภาพใจที่สดใสขึ้น
การที่วันนี้ตัวผมได้มาปรึกษานะครับก็รู้สึกว่าทำให้เราได้เห็น สิ่งบางอย่างเอ่อ emotional ภายในร่างกายของเราที่ เราไม่เคยรู้ครับจนวันนี้เราได้รู้ว่าเรา ภายในของเราเป็นยังไง จิตใจ ภายนอกทางร่างกายของเราเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อตัวผมเองมากๆเลยนะครับเพราะว่าทำให้ผมได้กล้าที่จะอธิบาย ปรึกษากล้าพูดในเรื่องที่เราเก็บไว้คาใจทั้งที่เราไม่เคยได้พูดกับใคร แล้วเราได้รับคำปรึกษาที่โอเคเลยครับทำให้เราสบายใจ ฮีลใจได้มากกว่าครับ
มีประโยชน์อย่างมากต่อคุณครูนะคะ จากที่คุณครูใช้ชีวิตเป็นปกตินะคะ ซึ่งไม่ทราบเลยว่าตัวเองมีภาวะความเครียดหรือไม่นะคะ จากที่หลังจากการประเมินแล้วนะคะ คุณครูก็ทราบว่าตัวเองเนี่ยมีความอ่อนล้า มีความเหนื่อยล้าในตัวเองนะคะ แล้วก็มีความเครียดนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ผลของการประเมินนะคะ คุณครูก็ได้เอาไปปรับนะคะในการดูแลตนเองนะคะ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกแบบว่าเราจะได้รู้ข้อบกพร่องในร่างกายของเราครับ ว่าควรต้องปรับปรุงจุดไหนบ้างประมาณนั้นจะมีแนะนำเรื่องการพักผ่อนครับก็ควรพักผ่อนให้มากๆครับ เพราะว่ามัน จะส่งผลดีต่อร่างกายประมาณนั้นนะครับเพราะว่า ประสาทสัมผัสตอนตื่นตัวมันมันน้อยไปหน่อยประมาณนั้นครับครับ
โรงพยาบาลสวนปรุงขอเชิญหน่วยงานภาครัฐในเขตสุขภาพที่หนึ่งที่สนใจตรวจวัดสุขภาพใจและภาวะสมดุลกายใจด้วยเครื่อง Bio feedback สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สอง หก ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง ในวันและเวลาราชการค่ะ